สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูไอเดียหุ้นปันผลกันดีกว่านะครับว่าเราจะเลือกหุ้นยังไงนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับปันผลเข้ามาในทุกๆเดือนตลอดทั้งปีนะครับแม้ว่าหุ้นปันผลส่วนใหญ่เนี่ยจะจ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสไม่เหมือนกับหุ้นที่ปันผลรายเดือนอย่างที่เราได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้เนาะแต่หุ้นที่จ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการดีๆนะครับเลือกหุ้นเข้ามาในพอร์ตดีๆเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินปันผลเข้ามาในพอร์ตเนี่ยในทุกๆเดือนเลยนะครับเพราะว่าหุ้นอเมริกาส่วนใหญ่เนี่ยจะจ่ายปันผลครับหนึ่งปีจะจ่ายปันผลประมาณสี่ครั้งนะครับซึ่งถ้าเรา weight ดีๆเนี่ยเราก็มีโอกาสจะได้รับเงินปันผลครับเข้ามาในพอร์ตอย่างต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอนะครับเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถนำเงินตรงนั้นเนี่ยไปต่อยอดได้นะบางคนอาจจะเอาไปลงทุนในอย่างอื่นนะครับหรือเอาไปลงทุนในหุ้นอเมริกาต่อนะครับหรือเอาไปใช้จ่ายนะครับเอาไปบริหารจัดการอะไรแล้วแต่ส่วนบุคคลเลยนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเสนอไอเดียตรงนี้นะครับแล้วก็พูดคุยกันนะครับเผื่อเพื่อนๆมีไอเดียนะครับหรือว่าใครกำลังมองหา solution หรือว่าวิธีการที่จะจัดพอร์ตเนี่ยก็ลองเอามาเป็นไอเดียได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับมันจะมีภาพบางส่วนนะครับที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับและจะมีภาพบางส่วนที่ reference มาจาก Account ใน Twitter หรือว่าใน X นะครับก็ทุกอย่างนะครับเพื่อนๆสามารถตามไปดู reference จริงได้นะครับผมจะแปะ reference นะครับของภาพทุกภาพไว้ใต้ภาพนะครับก็เพื่อนๆเข้าไปดู Account นั้นได้จริงๆนะครับก่อนไปดูคลิปนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับตอนนี้ช่องของเรา สองพันห้าร้อย ซับแล้วนะครับอีกไม่นานก็จะถึง สามพัน ซับแล้วนะครับรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับที่คอย support ครับคอยคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับแค่นี้ก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อแล้วนะครับอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับและก็ขอฝากเพจ Facebook ด้วยนะครับตอนนี้ก็มีคนติดตามเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มาจากเพื่อนๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยเช่นกันนะครับก็เราจะคอยอัปเดตข่าวสารครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางไว้พูดคุยกันเนาะโอเคนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ภาพนะครับที่แบ่งให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าในแต่ละเดือนเนี่ยมีหุ้นตัวไหนที่จ่ายปันผลในเดือนนั้นๆบ้างนะครับโดยผมได้แยกออกมาตามสีให้เพื่อนๆได้ดูเข้าใจง่ายนะครับโดยเดือนที่สีเดียวกันเนี่ยก็จะจ่ายปันผลเป็นรายไตรมาสเนาะอย่างที่บอกว่าหนึ่งปีจ่ายสี่ครั้งนะครับก็สามารถดูตามสีได้เลยนะครับจะมีหุ้นบางตัวที่ซ้ำๆกันบ้างนะครับก็ผมได้กระจายให้เพื่อนๆได้ดูเนาะเพื่อเป็นไอเดียว่าถ้าเราชอบหุ้นตัวนั้นนะครับหรือว่ากำลังเลงหุ้นตัวไหนเนี่ยก็สามารถเลือกสรรนะครับในการเข้าลงทุนได้เพื่อที่จะได้รับปันผลในเดือนนั้นๆนะครับโดยปันผลที่ผมเอามาลงนะครับเป็นประวัติการจ่ายปันผลย้อนหลังนะครับอ้างอิงมาจากเว็บ Seeking Alpha นะครับอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับอาจจะมีชิปไปบ้างบางเดือนนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ล่วงหน้านะครับ แล้วก็บอกเพื่อนๆไว้ล่วงหน้าเนาะ บางทีเราอาจจะได้เงินปันผลไม่ตรงนะครับ แต่ว่ามันก็บวกลบไม่เกินหนึ่งเดือนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวบริษัทเองด้วยนะครับ ว่าจะประกาศจ่ายปันผลเมื่อไหร่ ปิดสมุดเมื่อไหร่ รวมถึงจะจ่ายปันผลเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่อันนี้เป็นประวัติในอดีตนะครับ ที่หุ้นเหล่านั้นจ่ายปันผลตามเดือนนี้นะครับ ก็มาเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เราไปดูกันที่เดือนที่เป็นสีแดงกันก่อนนะครับ ก็จะมีเดือน January นะครับ เดือน April นะครับ เดือน July นะครับ แล้วก็ October นะครับ ก็หุ้นปันผลก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเพื่อนๆดูง่ายๆเนาะ ก็หุ้นปันผลที่จ่ายปันผลในเดือนเหล่านี้นะครับ ก็จะมีพวก Pepsi Merck นะครับ FedEx นะครับ เจ พี Morgan Best Buy นะครับ ที เอส เอ็ม ซี นะครับ ซี วี เอส นะครับ ไอ ไอ พี อาร์ ที เอ็ม โอ Oracle Cisco นะครับ Nike เอ พี ดี นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับในโซนสีแดงนะครับ ต่อไปเราจะไปในโซนสีเหลืองกันนะครับ โซนสีเหลืองก็จะจ่ายปันผลในเดือน February นะครับ เดือน May เดือน August นะครับ แล้วก็เดือน November นั่นเองนะครับ ก็จะมีหุ้นอะไรบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่นหุ้น Apple นะครับ หุ้น Deere นะครับ หุ้น Mastercard ยู พี เอส หุ้น Starbucks นะครับ Nucor นะครับ พี เอ็น จี Procter and Gamble นะครับ Costco นะครับ ดี เอช ไอ นะครับ หุ้น Lowe นะครับ เจ เอ็น เจ Verizon นะครับ เอ เอส เอ็ม แอล นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นหุ้นที่จ่ายปันผลนะครับ ในเดือนมา เดือน June เดือน Sep แล้วก็เดือน December นะครับ ก็เป็นในส่วนของสีม่วงเนาะ เรากำลังพูดถึงสีม่วงนะครับ ก็จะมีหุ้น เจ เอ็น เจ นะครับ Home Depot นะครับ ซี วี เอ็กซ์ นะครับ Microsoft นะครับ เอ วี จี โอ เอส ซี เอช ดี นะ หลายคนอาจจะชอบ อี ที เอฟ เอส ซี เอช ดี นะครับ ก็จ่ายปันผลในเดือน สาม เดือน หก นะครับ เดือน Sep แล้วก็เดือน สิบสอง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมี Qualcomm นะครับ มี Eli Lilly นะครับ มี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ มี McDonald's นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ามานั่งอ่านให้เพื่อนๆฟังคลิปมันน่าจะยาวมากๆเลยนะครับ ก็พอจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ฟังไม่ทันหรือว่าดูไม่ทันก็สามารถ capture ไปติดตามได้เลยนะครับสำหรับไอเดียในการลงทุนของเรานะครับ ภาพนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่มีลิขสิทธิ์ใดๆ ภาพนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้เลยนะครับ และนะครับมีแผนว่าจะโพสต์ในหน้า Facebook ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากได้นะครับ เดี๋ยวไปโพสต์หน้า Facebook ให้นะครับ ก็สามารถไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ตรงนั้นได้เลยนะครับ ก็ภาพนี้นำมาจาก Twitter นะครับ Account Dividend Seeker นะครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของภาพด้วยนะครับ ก็เอามาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ เป็นหุ้น Dividend King หรือว่าราชาปันผลครับ หุ้นที่มีสถิติการจ่ายปันผลต่อเนื่องนะครับ และไม่มีการตัดปันผลเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกหุ้นที่ต้องการจ่ายปันผลเพื่อให้ได้กระแสเงินสดเข้ามาหาเราอย่างสม่ำเสมอเนี่ย หุ้นเหล่านี้ผ่านแน่นอนครับ ผ่านฉลุยด้วยนะครับ เพราะเขาเนี่ยมีความมั่นคงในการจ่ายปันผลมากๆเลยนะครับ จ่ายปันผลมากที่สุดนะครับ หกสิบแปด ปีนะครับ ก็คือหุ้นของ เอ ดับเบิลยู อาร์ นั่นเองนะครับ ตามมาด้วย พี จี นะครับ สาม เอ็ม Coca-Cola นะครับ เจ เอ็น เจ หุ้นโม หุ้น Target นะครับ Abbott Pepsi แล้วก็หุ้นที่จ่ายปันผล ห้าสิบ ปีนะครับ ก็คือหุ้นของ Walmart นั่นเองนะครับ หุ้นเหล่านี้เป็นหุ้นที่ดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในการจ่ายปันผลให้กับผู้ลงทุนได้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต่อเนื่องด้วยนะครับ สำหรับใครที่ ต้องการเงินปันผลสม่ำเสมอนะครับ แม้ในช่วงวิกฤตนะครับ เขาก็ยังไม่ตัดปันผลครับ หุ้นเหล่านี้สอบผ่านนะครับ เพื่อนๆ เอาไปทำการบ้านได้ หรือว่าเลือกลงทุนในหุ้นเหล่านี้ได้ อันนี้มองในมุมของเงินปันผลนะเพื่อนๆ ยังไม่ได้วิเคราะห์ธุรกิจเชิงลึกนะครับ งบการเงินอะไรเป็นอย่างไรเนี่ย เพื่อนๆอาจจะต้องเอาไปทำการบ้านต่อนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแค่ แง่เดียวนะครับ ก็คือในแง่ของปันผลอย่างเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นพีระมิดนะครับ หุ้นเหล่านี้นะครับ ห้า ปีที่ผ่านมามีอัตราการโกรทของเงินปันผลเท่าไหร่นะครับ ก็แบ่งมาเป็นโซนๆนะครับ ขอบคุณเครดิตเจ้าของภาพด้วยนะครับ ถ้าโซนที่ ขึ้นปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใน ห้า ปีเนี่ยก็จะมี Apple นะครับ ที เอส เอ็ม ซี พี เอ็น จี เจ เอ็น เจ Pepsi นั่นเองนะครับ ส่วนในโซน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี Nike นะครับ McDonald's Microsoft Caterpillar นั่นเองนะครับ โซน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะมี Starbucks นะครับ ยู เอ็น เอช หุ้นเดียครับ โซน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เอ วี จี โอ นะครับ โซน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ ก็เรียกได้ว่าหุ้นเหล่านี้เนี่ยมีศักยภาพในการปรับขึ้นเงินปันผลครับ ในสถิติที่ผ่านมา ห้า ปีก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพื่อนๆลองดูเป็นไอเดียนะครับว่ามีหุ้นที่เรากำลังลงทุนอยู่หรือเปล่า หรือว่าเรากำลังจะลงทุนในหุ้นเหล่านี้อยู่หรือเปล่านะครับ พูดถึงหุ้นปันผลแล้วอีกหนึ่ง sector ที่จ่ายปันผลได้ดีมากๆนะครับ ก็คือ sector ของ Healthcare หรือว่า Pharmaceutical นั่นเองนะครับ หุ้นเหล่านี้นะครับจ่ายปันผลนะครับ ที่ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จ่ายปันผลต่อเนื่องด้วยนะครับ ธุรกิจของเขาก็ดีนะครับ มีแนวโน้มที่จะ เติบโตได้ในอนาคตนะครับ เป็นธุรกิจที่ยังไงมนุษย์ก็ต้องกินต้องใช้นะครับ ยังไงเราก็ขาดยารักษาโรคไม่ได้นะครับ โรคระบาดเนี่ยยังไงก็เกิดขึ้นใหม่ทุกๆวันครับ หุ้นเหล่านี้นะครับ ก็จะมี Eli Lilly นะครับ Novo Johnson and Johnson นะครับ Merck AbbVie Novartis AstraZeneca นะครับ Amgen แล้วก็ Pfizer นั่นเองนะครับ โดยหุ้นที่มีอัตราการขึ้นเงินปันผล ห้า ปีสูงที่สุดนะครับ ก็จะเป็นหุ้นของ Eli Lilly นั่นเองนะครับ ราคาก็วิ่งดีนะครับ ขึ้นเงินปันผล ห้า ปีก็ดีเช่นเดียวกันครับ นี่มันหุ้นอะไรกันครับเนี่ยทุกคน ดีมากๆเลยนะครับ ตามมาด้วย Novo นะครับ แฝดพี่แฝดน้องนะครับ แล้วก็ตามมาด้วย Amgen นั่นเองนะครับ สามอันดับแรกนะครับ ส่วนอันดับอื่นๆเพื่อนๆก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนเงินปันผลนะครับ หุ้นที่จ่ายเงินปันผลมากที่สุดก็คือหุ้นของ Pfizer นั่นเองนะครับ ตามมาด้วยหุ้นของ เอฟ วี นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหุ้นของ Novartis นั่นเองนะครับ จ่ายเงินปันผลก็ลดหลั่นกันไปนะครับ ก็น่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆเนาะสำหรับใครที่ชอบสาย Healthcare นะครับ ก็หุ้นเหล่านี้นะครับ ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะครับ หลังบ้านก็ดีนะครับ งบการเงินก็ดีนะครับ ยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ น่าจะได้ไอเดียเนาะสำหรับหุ้นที่จ่ายปันผลนะครับ เพื่อที่จะกระจายพอร์ตของเรานะครับ ให้ได้เงินปันผลเนี่ยเข้ามาในทุกๆเดือนครับ แม้เขาจะจ่ายเงินปันผลเป็นรายไตรมาส แต่เราก็สามารถกระจายให้เขาเนี่ยจ่ายปันผลให้เราได้ในทุกๆเดือนนะครับ หุ้นปันผลอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆน่าจะทราบไว้นะครับ หุ้นปันผลส่วนใหญ่ที่จ่ายปันผลเยอะๆเนี่ย การ growth ของเขาเนี่ยก็จะสวนทางกันนะครับ ยิ่งหุ้นที่ growth ได้ดี เงินปันผลของเขาก็จะน้อยนะครับ ส่วนหุ้นไหนที่จ่ายปันผลเยอะเนี่ย อัตราการ growth ของเขาก็จะต่ำนะครับ แต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ มันก็จะมีหุ้นบางตัวที่ growth ได้ดีทั้งคู่ก็มีเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของเพื่อนๆที่จะต้องเอาไปทำการบ้านต่อนะครับ แต่ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปนะครับมาบอกเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้นะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้คงมาสั้นๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกๆช่องทางด้วยนะครับ ทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สมาชิกช่อง Super Thanks นะครับ ทุกอย่างนะครับ เพื่อนๆสามารถ support ช่อง support ผมได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกของการลงทุนนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ อยากให้เราทำคลิปแนวไหนนะครับ ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ